เปิดกล่องนิทาน แล้วโดยเสียงเบาๆและออกเดินทาง สู่โลกที่แสนงดงามแห่งจินตนาการ
ตอน ป่าปริศนาสามเส้นทาง
คืนหนึ่ง ที่กระท่อมกลางป่า พี่หมีและกระต่ายน้อยกำลังนั่งฟังเสียงลมพัดอย่างเงียบสงบ ทันใดนั้น ติ้ง กล่องวิเศษก็ส่องแสงสีทองวาบ คืนนี้ ภารกิจของพวกเจ้าคือหาทางออกจากป่าปริศนาที่มีสามเส้นทาง แต่มีเพียงหนึ่งทางเท่านั้นที่ปลอดภัย พี่หมีหันมามองกระต่ายน้อยแล้วยิ้ม กระต่ายน้อยพร้อมไหมจ๊ะ กระต่ายน้อยพูดว่า หนูพร้อมแล้วพี่หมี แสงวาบจากกล่องพาพวกเขามายังป่าหมอกหนา ที่เงียบและลึกลับสุดๆ ด่านที่หนึ่ง สะพานไม้โยกเยก พวกเขาเดินไปตามป่า และพบเส้นทางแรก คือสะพานไม้เก่า โยกไปโยกมา เสียงไม้ดังแอด แอด กระต่ายน้อยพูดว่า พี่หมี เราจะข้ามดีไหม พี่หมีพูดว่า ลองก้าวขึ้นไปดูใกล้ๆก่อนนะ แต่ยังไม่ทันข้าม ปาก ไม้แผ่นหนึ่งแตกทันที ทั้งคู่รีบถอยออกมา พี่หมีพูดว่า ทางนี้ไม่ปลอดภัยเลย แต่ไม่เป็นไรนะกระต่ายน้อย เราได้รู้แล้วว่ามันไม่ใช่ทางที่ควรไป ด่านที่สอง ป่าลึกหนามแหลม ทั้งสองกลับมาที่ทางแยก แล้วเลือกทางที่สอง ป่าลึกนี้เต็มไปด้วยหนามและเถาวัลย์ กระต่ายน้อยพูดว่า ถ้าเราเดินตัดผ่านได้อาจเป็นทางลัดนะพี่หมี พี่หมีหยิบมีดเล็กๆมาตัดเถาวัลย์ ฉับ ฉับ แต่หนามก็ยิ่งหนาขึ้นและปิดทางจนเดินต่อไม่ได้ อืม ทางนี้ก็ไปต่อไม่ได้ แต่พี่หมีสังเกตเห็นรอยน้ำไหลข้างๆแล้วพูดขึ้น ดูสิกระต่ายน้อย รอยน้ำนี้อาจพาเราไปหาทางที่ดีกว่าก็ได้นะ ด่านที่สาม ลำธารสว่าง พวกเขาเดินตามรอยน้ำ และในที่สุดก็เจอลำธารใส มีหินเรียงกันเหมือนทางเดินธรรมชาติ พี่หมี ถ้าเรากระโดดไปทีละก้อนคงข้ามได้ใช่ไหมคะ ได้จ้า เราลองก้าวเบาๆ แล้วฟังเสียงน้ำไปด้วยนะ ทั้งคู่ก้าวไปทีละก้อน ทีละก้าว จนในที่สุดก็ข้ามไปได้สำเร็จ ประตูวิเศษส่องแสงปรากฏ ตรงหน้าพร้อมพาพวกเขากลับบ้าน แม้จะล้มเหลวถึงสองครั้ง แต่พี่หมีและกระต่ายน้อยไม่ยอมแพ้ ทุกเส้นทางที่ลองผิด ให้เบาะแสใหม่ จนในที่สุดพวกเขาก็หาทางที่ถูกต้องเจอ กระต่ายน้อยพูดว่า พี่หมี ถ้าเราไม่ลองสองทางแรก เราคงไม่เห็นรอยน้ำที่พาเรามาทางนี้เลยนะคะ พี่หมีพูดว่า ใช่จ้ะ การลองผิดไม่ได้แย่เลย เพราะมันช่วยให้เราคิดวิธีใหม่ๆ และหาทางที่ถูกต้องได้ไงจ๊ะ กล่องวิเศษส่องแสงอีกครั้ง พร้อมเสียงกระซิบ ภารกิจสำเร็จ เพราะเจ้ากล้าลองและคิดได้หลายวิธี และคืนนี้ทั้งคู่ก็หลับฝันดี พร้อมบทเรียนใหม่ ไม่กลัวความผิดพลาด และคิดได้หลายวิธี